สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็จะมาน็อกถนนจันทน์ ไปถนนเจริญกรุงนะครับ เริ่มเลยนะครับสำหรับ จุดสตาร์ทหรือว่าเริ่มต้นวันคลิปนี้นะครับ ก็ เริ่มจาก แยกเจริญราษฎร์นะครับ ของถนนจันทน์ก็จะตรงมาเรื่อยๆอย่างที่ท่านผู้ชมดูอยู่นะครับ บรรยากาศหรือว่าสภาพ ของถนนจันทน์ในช่วงนี้ ช่วงที่จะมุ่งหน้าไปถนนเจริญกรุงก็จะเป็นอย่างที่ท่านผู้ชมดูนะครับ คือสองฝากฝั่งก็ อาจจะเป็น บริษัทห้างร้านอาคารพาณิชย์นะครับ เต็มไปหมดแล้วก็จะมีการ ธุรกิจก็ จะเป็นธุรกิจ ดั้งเดิมนะครับ ไม่ค่อยมีธุรกิจ แบบใหม่ๆขึ้นเกิดขึ้นนะในช่วงนี้ก็คือค้าขายตาม ร้านตาม ห้องแถวนะครับ ในส่วนของ บริษัทห้างร้านก็จะมีประปรายนะครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับ เท่าที่สังเกตนะครับ แล้วถนนจันทน์ตรงนี้เนี่ย ก็คือเป็น ช่วงหนึ่งนะครับ เป็นช่วงจาก ถนนเจริญราษฎร์นะฮะ แล้วก็จะไปตรงไปที่ถนน เจริญกรุงนะครับ คือไม่ได้ เรียกว่าถ่าย ตลอดทั้งเส้นทางนะครับ ก็เลยจะให้ดูช่วงที่ วิ่งผ่านทางวันนี้นะครับ โอเคครับ มาดูกันต่อนะครับสำหรับถนนจันทน์ จะมุ่งหน้าไปเจริญกรุงช่วงนี้ก็ เลี้ยว ซ้ายนะครับ เข้าสู่ถนนเจริญกรุงเป็นที่เรียบร้อยสำหรับถนนเจริญกรุงในช่วงนี้เนี่ย ก็จะไม่คึกคักเท่ากับช่วง หลังจากโน่นนะฮะแถวสาทรเป็นต้นไปจนถึง หลานหลวงจนถึง สะพานมอญเนี่ยตรงนั้นที่เริ่มจุดเนี่ยตรงนั้นจะคึกคักมากกว่า สำหรับช่วงนี้ก็จะ ธรรมดานะครับ ก็ทำมาค้าขายหรือว่าสภาพเศรษฐกิจ ทำมาค้าขายก็จะ เบาบาง จนถึงตัดถนนตกเลยนะครับ สำหรับ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงของ ถนนเจริญกรุงอยู่นะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้ จะสายยาวมากนะครับ แต่ว่า คลิปนี้ก็มาตัดตรง ถนน จันทน์ ต่อเจริญกรุงนะครับว่า มันอยู่ในบรรยากาศแบบไหนหรือว่าสภาพแบบไหนนะครับ แถวนี้ก็จะมีถนนติดกันนะครับ ก็เป็นพวก ถนนเจริญกรุงเจริญราษฎร์ สาธุประดิษฐ์นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ไป ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะทยอยไปเท่าที่มีเวลาหรือว่า โอกาสอำนวยถึงจะ ได้ มาถ่ายทำคลิปให้ FC หรือว่าท่านผู้ชมดูนะครับ ช่วงนี้รถก็ไม่ติดนะครับ วิ่งกันได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะถ้าถามว่าคลิปนี้จะจบตรงไหนก็ จะจบตรง ช่วงบางคอแหลมนะครับ ก็คงไม่ได้ไปต่อจนถึง ถนนตกนะครับ เพราะว่าเคยทำคลิป ไปถึงถนนตกมาแล้วนะครับ ก็เลยจะขอ พอถึงช่วงบางคอแหลมนะฮะนิดๆเนี่ยก็ จะจบคลิปนะครับ ตอนนี้ก็เราก็มาดูบรรยากาศนะครับ ของถนนเจริญกรุงช่วงนี้กันก่อนนะครับ เนี่ยผ่านสน.บางคอแหลมนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็จะ เป็นช่วงที่ จะเลยไปมุ่งหน้าไปถนนพระราม 3นะครับ ซึ่งก็จะ ใช้เวลาไม่ เยอะนะครับ ก็เคยมาพบลูกค้านะครับ ในช่วงที่ทำงานอยู่เขาแต่ก่อนก็เป็นอย่างว่าเป็นเซลล์นะก็ไปทั่ว ทุกที่ทุกทาง เพราะว่าจะต้อง ไปพบลูกค้าทุกวันนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของ คอนเทนต์ที่ว่า แต่ละวันแต่ละวันนะไป ทางไหนหรือว่าไปถนนเส้นไหนเนี่ย ก็เคยอย่างติดอกติดใจอยู่ในช่วงทำงานนะครับว่าเอ๊ะ มันเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงกันบ้าง พอเราเลิกจาก ไม่ได้ทำงานต่อแล้วเนี่ยก็ มาดูว่า แอเรียที่เราไปหรือว่าถนนหนทางตามตอกซอกซอยที่เราไปเคยไปพบลูกค้าเนี่ย ถนนหลักถนนรองเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างก็เลย อยากจะทำคอนเทนต์ตรงนี้ดูนะครับก็เลย เก็บไปดูเองด้วยแล้วก็ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปด้วยกันนะครับ สำหรับ คลิปถนน จันทน์นะครับ แล้วมาต่อที่เจริญกรุงนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ นี้ช่วงบางคอแหลมก็ผ่านมาเล็กน้อยนะครับ ก็ โชคดีมีความสุขนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณครับ